Hollywood Game Night Thailand
และกลับเข้าสู่ช่วงที่สำคัญที่สุดของ Hollywood Game Night Thailand นี่คือรอบแจ็คพอต ความรู้สึก มันเหมือนมีอะไรอยู่ในใจว่าวันนี้มีสิทธิ์เอาไปได้จริงๆอธิบายก่อนวิธีการเล่นเล่นไงชื่อมันจะขึ้นมาข้างหลัง
เฮ้ย
ครับ
คุณจะไม่เห็นเพราะคุณนั่งอยู่ตรงนี้สองคนนี้จะยืนอยู่ตรงนู้น ถ้าเกิดเขาใบ้มาเขาต้องใบ้แบบไม่ฟาวนกกับเบิร์ดอย่างเงี้ยไม่ได้ทับศัพท์อะไรไม่ได้พอน้องตอบถูกสมมติมันมาชื่อเล่นชื่อจริงและนามสกุลด้วยพูดครั้งแรกเอาให้ยาวที่สุดก่อนเลย
ได้ค่ะ
อันดับหนึ่งคุณจะได้ตอบและไม่ต้องเสียเวลาถ้าถูกปุ๊บได้เลยคราวนี้พอชื่อมันได้หนึ่งชื่อปุ๊บมันได้กลายเป็น 2,000 บาท แต่ใน 90 วิถ้าเกิดว่าใน 90 วิคุณได้ 10 ชื่อเมื่อไหร่มันจะกลายเป็น 100,000 บาททันที
ไว้ได้
ชื่อละ 9 วิคุณเป็นคนเดียวที่มีสิทธิ์ข้ามได้เพราะฉะนั้นถ้าเขาส่งซิกมาคุณต้องพูดว่า
ข้าม
ข้ามปุ๊บมี ถูกจะมีชื่อใหม่ขึ้นมาทันที 90 วินาทีเอาให้เต็มที่ 100,000 บาทเอาไปให้ได้ครับพร้อมนะ
ครับผม
ไปครับซุปตาเต็ม10
ไม่ได้ลูก
พร้อมแล้ว เริ่ม
Featuring กับแม่นางศิริพรด้วยเนี่ย
กินตอนเช้า
ร้องเพลงเขาเลยร้องเพลงเขาเลย
คล้ายๆคล้ายๆข้าวต้มอีกอย่างเขาเรียกอะไร เละๆ
โจ๊กโจ๊ก
โจ๊ก
ไปไปไป
เป็นแฟน
พี่สินใจ
คุณสินใจ
นกชัย
ไป
โอ้นี่ดาราเมืองนอก
เป็นดารานอก คล้ายๆดีคู่อะไรดีคู่อะไร
ๆข้ามได้ไหม หลายดีข้ามข้ามข้าม
ข้ามไปก่อนครับ
ดีเซลวินดีเซล
ไม่
ไม่ใช่ไหม
เปลี่ยนแล้วครับเปลี่ยนแล้วครับอันนี้อยู่
รถไฟฟ้ามาหาเธอ
แล้ว
เหมยลี่
นางเอกรถไฟฟ้า
คิดทวง
ไป
นายก
อุ้งอิงชินวัตรแพทองธารชินวัตร
ได้ไป
ที่เป็นข่าวกับ
เสกโลโซ เทนนิสเทนนิสเทนนิสอะไรไม่รู้จักชื่อ
เทนนิสถูกแล้วแต่ว่า
เทนนิสอะไร
พี่แล้วอะไร
แบดมินเทนนิสอะไร
มีพี่แล้วมีอะไร
น้องน้องเทนนิสน้อง
เทนนิสได้ครับน้องเทนนิสได้ไปเร็ว
โอ้ ยากว่ะ
จริง
ไมเคิลอะไร
ไมเคิล
แจ็คสันหวัง
แจ็คสันหวังโอเค
แฟนของพี่
แฟนของ
พี่แมทธิว
แมทธิว
แฟนพี่แมทธิวแมทธิวลูกเยอะๆลูกเยอะลูกเยอะมาก
อ๋อเหรอลีเดียอะไร
ลีเดียถูกต้องไปต่อต่อต่อ
ฟุตบอล
นักฟุตบอลนักฟุตบอลนักฟุตบอล
เมสซี่
ไปต่อต่อ
อะไร
ได้ป่ะ
เอามาอยู่ตรงนี้ครับ
กูจะได้เยอะมากนะ
จะได้เยอะนะ
เขาได้ไปทั้งหมด 9
ไอ้ทอมครูซอ่ะ จะได้ทอมครูซโอ้ยแม่ประนอมนะพี่แม่ประนอมถ้าเกิดได้อีกอันหนึ่งนะ
โอ้ยนิดเดียวเลย
แต่ทอมครูซก็น่าได้นะ
ทอมครูซรู้จักทอมครูซเปล่า
ดี Impossible น่ะ
ทอมครูซไม่รู้จักวันนี้ได้ไป9ข้อ 18,000 บาท เอาล่ะวันหลังต้องสมัครมาใหม่แล้วนะครับวันนี้ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ชอบทางบ้านอยากได้เงินแสนไปใช้นะครับ LINE Official ของเราสมัครมาเลยหรืออีเมลก็ได้นะครับพบกันใหม่ที่หน้า Hollywood Game Night Thailand สวัสดีครับ แก๊งแรกนะครับแก๊งรุ่นใหญ่ที่จำใครไม่ได้ เดี๋ยวอะไร
อันนี้พี่ลงใช่ไหม
ไม่ใช่
พี่ลงเขาได้ทำการมีเพศสัมพันธ์กับแม่ดิฉันแล้วก็เกิดเป็นดิฉัน เรื่องราวมันเป็นอย่างนี้
เอา เขาแต่งใคร
จตุรงค์ซกมก
จกมก
จตุรงค์
คุณเรียกชื่อให้มันถูกด้วย ไม่ใช่ใหม่ก็ต้องเป็นคมชัดลึกอวอร์ด
เฮ้ยหน้าเอียงหน้าเอียง
หน้าเอียงครับหน้าเอียงหน้าตรงๆครับหน้าตรงๆ
วางก่อนวางก่อน
ข้างล่าง
ไม่น่า
ไม่ใช่
เป็นติดตลก
ใครอีกคน
ไม้จิ้มฟัน
กินจิ้มกินจิ้ม